สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้มาสอนวิธีการเล่นแอป หรือเล่นเว็บไซต์บน 2 หน้าจอของ iPhone iOS iOS 14 iOS 13 iOS 12 นะครับรองรับกับ iPhone เกือบทุกรุ่น
พี่ยมพี่ยมมีหลานมาหา
ให้เรามาที่ App Store นะครับของ Apple นะครับผมอย่าลืมใส่ Apple ID ด้วยนะครับในการโหลดแอปโหลดเกมนะครับ ก็ให้เราทำการดาวน์โหลดตัว Spring App นะครับ ผมเรียกว่าผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วย มันแปลตามตัวว่าเป็นแอปแยกแบ่งสัดส่วน ให้เรามาที่ค้นหานะครับ ด้านล่างมุมขวาด้านล่างนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า split นะครับ แล้วก็ app ผมเนี่ยติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเปิดแอปขึ้นมานะครับ ปกติเนี่ยหน้าแรกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันจะมีแค่แบ่งสัดส่วนนะครับ ให้เรากดขีดแท็บ3แท็บ มันจะมีแอปพลิเคชันหรือหน้าเว็บไซต์ให้เราเลือกนะครับ อย่างเช่นผมจะเปิดหน้าเว็บไซต์ Google นะครับ ค้นหาข้อมูลแล้วก็เปิดช่อง YouTube ดู YouTube ดูคลิปต่างๆ ไปด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ให้กดแท็บด้านข้างขีด3แท็บนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นแบบ เต็มหน้าจอนะครับ ก็ให้เรากดตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลางที่เป็นขยายหน้าจอนะครับ ถ้าเราอยาก back กลับก็ให้เรากดลูกศรที่อยู่ด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ด้านลูกศรกลับแล้วก็ลูกศรถัดไปประมาณนี้นะครับทั้งสองสัดส่วนด้านล่างแล้วก็ด้านบนจะมีให้ปุ่มให้เรากด นะครับ หรือเราต้องการที่จะเพิ่มตัวหน้าเว็บไซต์ หรือแอปที่มันสามารถเล่นผ่านเว็บไซต์หน้าเว็บไซต์ได้ ก็ให้เรามาที่แท็บด้านข้างนะครับ เป็นรูปไอคอนตัวรูปปากกานะครับ แล้วก็รูปกระดาษนะครับ แล้วก็ให้เราคัดลอกหน้าเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มันเล่นผ่านเว็บไซต์ได้นะครับผม แล้วก็เอามาใส่ในเว็บไซต์ตรงนี้ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นชื่อที่เราต้องการตั้งเป็นชื่อแอปอะไรหรือว่าเว็บไซต์อะไรก็ได้นะครับ ก็แค่นี้เลยนะครับ เราอยากจะได้เว็บไซต์อื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ นอกเหนือจากในตัวแอปพลิเคชันนี้นะครับ แอปพลิเคชันนี้ก็มีค่อนข้างให้เราเลือกหลากหลายนะ YouTube Google นะครับ Instagram Twitter นะครับ พวก WeChat นะครับผม Google อะไรประมาณนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมแอปหลักๆเลยแหละนะครับ แต่ว่าส่วนพวกแอป Line หรือพวกแอปหรือเกมบางเกมมันก็ยังไม่ support นะครับ เพราะว่าวิธีนี้มันเป็นการทำโดยที่ไม่ต้อง jailbreak ถ้าเป็นการทำแบบ jailbreak มันจะสามารถเล่นได้เหมือนคล้ายๆกับของฝั่ง Android เลยนะครับ เล่นผ่านแอปประมาณนี้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถึงกับเหมือน Android เลยทุกอย่างประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ หรือถ้าเกิดผิดพลาดหรือพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมสวัสดีครับ